างช้างช้างเอาสั่นหัวลูกสั่นหัว
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อาช้างช้างช้าง
ช้างมันตัวโตไม่เบา
อาช้างช้างช้าง
ช้างช้างช้าง
อ่ะช้างช้างเดี๋ยวปะดูนี่ดูยายลีบอกนี่ข้าวหอม
หอม
ข้าวหอม
ช้างช้างช้าง
ข้าวหอม
ช้างช้างช้าง
ข้าวหอมช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเอาช้างก่อนลูกช้างช้างก่อน อ๋อ
เอาสั่นหัวเอาสั่นหัวสั่นหัว
เอาช้างช้างก่อนช้างช้างก่อน
สั่นหัวสั่นหัวที่
ข้าวหอม
หอม
ข้าวหอมช้างช้างก่อนเร็ว
จับปูดำ
อ่ะ เอาข้าวหอม
จับปูดำไม่ขยำปูนาจับปูดำไม่ขยำปูนาจับปูดำขยำปูนา
ช้างช้างก่อน ช้าง อ่ะ
ช้างช้างช้าง ช้างช้างช้าง ช้างช้างช้าง
เร็ว
ช้างช้างช้าง
เอาช้างช้างก่อน อ่ะช้างช้างช้าง
สั่นหัวเอาสั่นหัวลูกสั่นหัว
บอกให้ช้างไม่ช้างเลย อ่ะช้างช้างก่อน ช้างช้างก่อนจ้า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 
อาจ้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 า
จ้าจ้า
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จับปูดำ จับปูดำ
จ้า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  เอาทวดบอกช้างสิ
อาช้างช้างช้าง ช้างช้างช้างอาช้าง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 อาช้างช้างช้าง อาช้างช้างช้าง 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 อาจารย์หัว อาจารย์หัวก่อนอาจารย์หัวก่อน
จ้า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 จะไปร้องกรี๊ดทำไม
อาจารย์หัวก่อน อาจารย์จ้า จ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า
เอาช้างก่อนช้างก่อนเอาช้างก่อน <laughs> เอาช้างนานๆช้างช้างนานๆอืม อืม อืม ช้างช้างช้าง
ช้างช้างช้าง
คุณให้พี่พาน้องจี
<laughs> ยายหมู ยายหมู ยายหมูช้างช้างสิ เร็ว
ยังก่อ
ช้างช้าง
ไอ้มือยายทวดเห็นว่าได้แล้ว
เอาทวดช้างก่อน เร็วทวด
บ่เป็นบา
ช้างก่อนดูช้างก่อน
ช้าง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 
ช้างช้างช้าง ช้างช้างช้าง
เอายายหมูสอนหลานช้างสิ เร็ว เร็วยายหมู
ช้างช้างช้าง
อ่ะอ่ะยายหมู สอนดิ
อ่ะช้างช้างช้างเร็ว ช้างช้างช้างก่อนช้างช้างช้างก่อนเร็วเร็วเร็ว